หยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุข
โอ้โยมไม่ต้องอะไรมากครับโยมโทรหาเบอร์อาตมาได้เลยครับอาตมายินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับก็จะช่วยประสานงานให้อีกทางหนึ่งนะครับในการที่จะคือทุกคนนะครับญาติพี่น้องตายเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะทำพิธีฌาปนกิจบำเพ็ญกุศลเนี่ยใกล้ๆกับบ้านทั้งนั้นอาตมาก็เห็นใจตรงนั้นนะครับแต่ถ้า วัดในละแวกนั้นถ้าโยมติดต่อประสานงานไม่ได้บอกอาตมาครับยินดีที่จะให้การประสานงานในการที่จะช่วยเหลือสืบต่อไปในนามคณะสงฆ์ทั่วประเทศนะครับอาตมาภาพยินดีที่จะเป็น center กลางที่จะให้การช่วยเหลือนั่นเองครับ ก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะเก็บรวมๆค่าไฟนี่ก็เดือนละแสนกว่าบาท เฉพาะทั้งวัดนะครับค่าไฟเนี่ยค่าน้ำมันศพหนึ่งก็ต้องมีประมาณ 2,000 บาท นะครับ ค่าศาลาค่าอะไรไม่เคยไปคิดครับค่าห้องน้ำโยมมาดูห้องน้ำวัดไผ่ล้อมเป็นยังไง อย่างดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเพราะนั้นถึงได้บอกว่าวัดไผ่ล้อมเนี่ยไม่เคยนำต้นทุนนั้นมาเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถึงได้ไม่รู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่รู้อย่างเดียวว่า เดือนนี้จ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่ค่าน้ำเท่าไหร่ค่าคนงานเท่าไหร่รู้อยู่แค่นั้นครับแล้วก็เรามาลงเป็นกงสีกองกลางแล้วก็แจกจ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนั่นเอง โยมครับ วัดไผ่ล้อมนะครับคำว่าสวดเผาฟรี 100% เต็มครับโยมไม่มีรถที่จะขนศพมาที่วัด วัดก็มีบริการให้ฟรีหมด โยมไม่มีโลงศพ วัดก็จัดการโลงศพให้โยมหมด เข้ามาอยู่ในวัดแล้วโยมไม่มีเสียแม้แต่สลึงเดียวครับ ค่าดอกไม้ธูปเทียน ค่าผ้าบังสุกุลค่าเครื่องไทยธรรมค่าพระสงฆ์สวด ฟรีหมดครับ ถ้าโยมไม่มี นะครับไม่เคยไปเรียกร้องเก็บเงินถึงแม้โยมที่มีก็ไม่เคยไปเรียกร้องเก็บเงินเพราะนั้นวัดไผ่ล้อมสวดเผาฟรี 100% ตั้งแต่ศพอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือได้อย่างแน่นอนโอ้อาตมาภาพยินดีนะครับในการทำในการบริหารในการจัดการแล้วโดยเฉพาะเนี่ยมันอยู่ในกิจของสงฆ์อยู่นะครับ ก็คือสาธารณสงเคราะห์ซึ่งเป็นกิจของสงฆ์ที่ควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับอาตมา สามารถที่จะช่วยให้แนวทางในการที่จะประกอบกิจในภาระหน้าที่ ของการเป็นเจ้าวาดได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเนี่ย ฝึกมาเนี่ย30 ปีแล้วจนช่ำชองแล้วในการที่จะให้การช่วยเหลือกิจของสงฆ์ที่ว่าสาธารณสงเคราะห์นั่นเอง ยินดีอย่างยิ่งครับ อาตมาภาพยินดีที่จะ ให้ความช่วยเหลืออย่าง 100% อย่างแน่นอน เพราะนั้นอาตมาตามรอยแห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ โดยหลักที่ว่าเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ตอนนี้วัดไผ่ล้อมมี2อย่างครับมารวมอยู่ด้วยกันนะครับ เจ็บก็มีโรงพยาบาลอยู่ที่วัด ตายก็เผาศพสวดเผาฟรีอยู่ที่วัด ทั้งสองอย่างเนี่ยมาอยู่ที่วัดไผ่ล้อมแล้ว แล้วก็อยู่แบบ 100% อยู่ไปตลอดอย่างแน่นอน เพราะนั้นถึงได้บอกว่าวัดไผ่ล้อมพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือญาติโยมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แม้แต่สลึงเดียวนะครับ
ยังอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเถิด
ครับ อุปชิตวานิรุชชันติ เตสังวูปสโมสุโข อัน
อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเที่ยงหรือสัญญากังขาเกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุข
ยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาปารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนา